จะพาทำอะไรพี่น้องมาเบิ่งเด้อ พอดีมีข้าวเหนียวแต่เอาไปหยังภาษีนี่ เป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่เด้อพี่น้อง บ่หลายดอกแต่ว่าอยากนึกอยากคิดเมนูนี้ขึ้นมาก็คือบ่แม่นเมนูหยัง พ่อแม่ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเพิ่นพา เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวที่กินบ่หมดแล้วเอามาตากจั่งซี้พี่น้อง ที่ว่าข้าวแต๋นติบ่แม่นเด้อพี่น้องนี่แจ่วขั่ว กระทะเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะ น้ำมันใส่จักนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ สิบ่คั่วแบบอันนั้นเอาน้ำมัน เกลี่ยตูดกระทะสิบ่เอาน้ำมันใส่แบบจนทอดแต่ว่า เราจะทำให้เป็นแบบพอเขาพองๆเนาะ นั่นแหละ ประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้กระทะเราร้อนแล้วเดะ ก็สิเฮ็ดเกลี่ยๆ ค่ะ แล้วก็จะเอาข้าวเนี่ยเทลง ค่อยๆคั่วไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คั่วปิ้นไปปิ้นมาโคเลไปโคเลมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นะ ก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะ คันเราเฮ็ดไฟแรงหลายก็จะไหม้ก่อนเขาจะพองเป็นไอ้นี่ จั่งว่าล่ะว่าเอ้าว่าข้าวเหนียวคือเป็นสีนี้เป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่เพราะว่าทางนี้กิน ก็กินได้หลายแบบนะคะแต่ว่าพอดีเจ้าของข้าวเหนียวอันเนี้ยมันเหลือ แค่นี้ล่ะพี่น้องก็เลยตากไว้ เอาคือบ่เอาไปทอดน้ำมันฟูๆโลดบ่ค่ะ เสร็จแบบนี้ค่ะ พ่อกับแม่พานั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง โอ้ยจักรถอิหยังเพิ่นประกาศมาเริงเปิงปางมาแล้วข้อยก็สิขัวโคเรโคเรกลบเสียง <laughs> ช่วงนี้ก็จะมีรถแล่นนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่จักสิว่าจั่งใด มันก็จำเป็นเนาะ เริ่มแล้วเห็นบ่เขาจะเริ่มออกพองๆแหน่จักหน่อย คั่วปิ้นไปปิ้นมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ใจเย็นสักหน่อย ของอร่อยมันก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละพี่น้องนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ในครัวเรือน คันรู้จักรังสรรค์เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นกรุบกรอบทานเล่นเด้อค่ะเด้อเป็น แบบมัน น่าเอามารังสรรค์ทำนู่นทำนี่เป็นอาหารทานเล่นกรุบกรอบ กำว่านเข้าปากคั่วเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นบ่คะกำลังพองแล้ว ค่ะ ให้พองมาจักน้อยเนาะบัดนี้ เห็นบ่ ถ้าเราเฮ็ดไฟแรงไปเขาก็จะไหม้นะ มันจะเฮ็ดไฟอ่อนๆ คั่ว ปิ้นไปปิ้นมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นะ ใช้เวลาแหน่ก็ต้องอดทนเนาะ อิหยังก็ซ่าง คันความที่ว่าของมักนะ กินแล้วแบบยังติดใจอยากทำกินอีก มันก็ใช้เวลาพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ นะ เดี๋ยวมันสิโดนหลายนาที ขอพักตรงนี้แป๊บนึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูตอนเขาพองอีกสักครู่เนาะ นี่พี่น้อง หลังจากใช้เวลาคั่วโดนเติบ เพิ่นก็เริ่มจะพองขึ้นมาแล้วเนาะ แต่ต้องใช้เวลาเด้อพี่น้อง คั่วใจเย็นๆ เนาะ ถ้าเฮ็ดไฟแรงไฟไหม้มันก็จะเป็นเหมือนข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่เครื่องลาบ แต่อันนี้เราเอาไว้จะกินเล่นพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวที่นึ่ง เรากินบ่หมดเรามาตากแห้งนะ แล้วก็คันผู้ลางคนเพิ่นมีหลายเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแผ่นเป็นข้าวแต๋น แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดเหลือก็ลองอยากเฮ็ดลงเมนูเบิ่งไว้ว่า มีคนคิดถึงไหม มีคนเคยเฮ็ดกินบ่แบบนี้นะพี่น้อง นะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเราเสร็จสรรพเลยก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาคั่วให้มันพองเนาะ โอเคเนาะค่ะ นี่นะคะ ใช้เวลาปิ้นไปปิ้นมาจั่งซี้โดนเติบแล้วพี่น้อง ใจเย็นพู้นเด้ บ่แม่นว่าสิได้เฮ็ดนั่นง่ายๆ เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยดูตอนมันนั่นเนาะพี่น้อง ใส่ถ้วยใส่จาน เย็นๆ หว่านเข้าปากโพ บ่แม่นสุกแล้วไปหว่านเข้าปาก โอ้ย รับรองพี่น้องเอ้ย ความร้อน <laughs> เขาก็อมความร้อนเนาะพี่น้อง นี่เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ แต่ว่าเอามันสีคือข้าวคั่วแต่เพราะว่า อย่าว่าเด้อพี่น้อง บ่แม่นข้าวคั่ว เฮาก็เอามาคั่วใส่น้ำมันแหละ ถ้าเฮาคั่วบ่ใส่น้ำมันมันจะเป็นข้าวคั่วเนาะพี่น้อง สีนี่ก็เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เฮาก็คั่วให้มันเป็นพองเนาะพี่น้อง ใส่น้ำมันนี่เพื่อว่าถ้าเฮาบ่ใส่น้ำมันนะ เขาก็จะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆ ข้าวคั่ว แต่ถ้าเราใส่น้ำมัน ใส่เติมไปเรื่อยๆ ก็คือเขาจะพอง เพราะว่าเอาคือเม็ดน้อยเนี่ยก็คือเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง มันเหลือแค่นี้ก็เลย มัน เฮาลองเบิ่งนะ นึกถึงพ่อถึงแม่พาเฮ็ดกินแต่น้อยๆ เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีเยอะแล้วไปทำเป็นข้าวแต๋นก็ได้เด้อ แต่อันนี้มันน้อยพี่น้องก็เลย นี่แหละ บอนอยากกินอยู่เลยแต่มันร้อนพี่น้อง เพิ่งเอาออกมาเนาะ นี่แหละค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย เป็นกรุบกรอบทานเล่น เอาเจาะแจ๊ะไปเนาะพี่น้อง เพื่อผู้ใดนึกถึงนึกอยากเฮ็ดกินเนาะ นี่ค่ะ คัน คันว่าเอ้า ว่าซั่น คันบ่ใส่น้ำมันเด้ มันก็คล้ายๆ จะเป็นข้าวคั่วเนาะพี่น้อง มันสิบ่มันบ่หอม มันก็หอมไปอีกแบบหนึ่งอะ แต่เราทำแบบทานเล่น นึกถึงตอนวัยเด็กๆ ที่พ่อแม่พา สมัยกี้บ่มีขนมซื้อกินปานใดเด้พี่น้อง พ่อกับแม่ก็พาจั่งซี้ล่ะ ข้าวเหนียวเหลือ ตากแห้ง มาเฮ็ดเป็นแผ่นคือข้าวแต๋นนี่ยากพี่น้อง บ่ได้กินดอกแบบนั้น พ่อแม่พาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเนาะ มันฮ้อนเด้ อยากเอาเข้าปากหยำกวมๆ อยู่ แต่ว่ามันฮ้อนพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณ แซ่บค่ะ ใส่เกลือจักหน่อยเนาะ จะออกเป็นเค็มๆ มันๆ เนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม บ่มีหยังมากมายค่ะ เสนอแบบกรุบกรอบกินเล่น นึกถึงสมัยเป็นเด็ก ที่พ่อแม่พาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เป็นขนมขบเคี้ยวเนาะ เป็นอาหารทานเล่นว่างๆ เนาะ แต่ทุกวันนี้ถ้ามารังสรรค์ใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมก็ได้ แต่ว่าเฮาแบบใส่เกลือโรยนิดหน่อย ออกเค็มๆ มันๆ กรุบกรอบดี เหมือนข้าวพองแหละพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม